เอ้า เราแม่นข้องหยัง
ข้ามที่กันเลย เที่ยงแล้ว บ่ว่าสิได้ปลา
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ครับ
มันบ่ยาก มันก็บ่กินแล้ว คนก็ละยากแล้วติ
ปลาอิ่มแต่คนยากติ ปลากินจนละอิ่มแล้วติ คนยังบ่ได้กินข้าวง่ายเลย
กินแล้วข้าวง่าย
เนอะ ข้าวสวยติ
บ่ได้กินข้าวสวย
โอ้ย ตั้งเป็นชั่วโมงเนาะ ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่ง สิเที่ยงนะ
ปูมากวนมันเนี่ย ปลามันบ่เข้าได้ย้อนปู
โอ้ บ่ตอดเลยอะเนาะ
ตอดนี่ก็มีแต่ปู ไปลองกอไผ่ว่ายาย ข้อยก็ลองอีกหน่อยก่อน ไปหน้าฝ้ายว่ะ เออ นั่งสุกนั่งเจ้ามันก็สิได้กินติ ฮะ โอ้ ว่าแล้วมันเป็นบุญหลิบบ่ตอดแต่แก
เงียบเบิด
เงียบเบิด
โถ ท้อฟ้ามึงนี่ดึงลงไปจากเทื่อที่แน่วะ
โอ้ย มันซากเบ็ดไปสองเทื่อแล้วเนี่ย
เนอะ
พอบ่ได้ มันเข็ดแล้วฮะ
เข็ดแล้วปลาพวกนี้ ถืกดวงเบ็ดอะ
ว้า ไปหมดว่ะ
<laughs>
มันลากไป แต่มันหลุด
สลัดได้เนี่ย
มันก็เลยบ่มาใกล้อีก
ลอยไปทั่วนะปลา เดี๋ยวมันก็เข้ามาอีกจนได้นะ มันพออยู่กับที่ดอก
เออ บักจอมก็ได้ มันสิทันได้อีหยังจอมเอ้ย เนี่ยก็เนี่ยนะ เสียบ
ทางเลี้ยงมันนะบ่ <laughs> เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา
โอ้ 100 กว่าก็บ่พอขายแล้วเนาะ ตัว 200 กว่า
ขึ้นมาขายเอาติดเบ็ด
ได้บ่ยาย
ได้อีกสองตัว ปลาอีหลาม
โอ้ย ในกระติกก่อน
มันติดเรื่อยแล้วก็มันก็มันติด แต่มันเป็นปลาคนนั้นเนาะ มันเอาไว้หิ้งคนนั้น มันดิ้นมาดิ
ติดอันหญ้าใบสุรส เมื่อขี้ดินก็โง่ยลงใหญ่ ทางลงใหญ่เว้ย
นี่แหละว่ามันกวนปลาอยู่เนี่ย ปลาบ่เข้าอ่ะ
เอาไปจากรอบกันแล้วหรือ
ยังเลย ยังบ่มาจากรอบเลย
โอ้ วันนี้ยังบ่มาที่เอากันสิเที่ยงแล้ว มันบ่กินดอก
อย่างนั้นมันบ่ติดอยู่ที่ยาย
ฮะ
อันนี้มันดิ้นนะ งั้นบ่ติดเลย
บ่ มันหลุบพุ้นน่ะ ดึงลงไป
โอ้
หอยจมลงไปพุ้นน่ะ
หอยจม
โอ้ย ดิ้นไปนั่นนะวะ
ยังบ่หลุบ
โอ้ ร้อยมันลงนี่
หลุบลงไป เป็นที่ดึงอยู่
โอ้
เอาไปกินเลย
เบ็ดใส่เบ็ดสั้นๆ หนึ่ง ใส่เบ็ดยาว
ใส่เบ็ดยาวเลย
นี่เป็นปลาอย่างน้อยนะ
ปลาจุก
ดึงอ่ะ กิน ดึงมาเบิ่งจักเทื่อได้นะ ติดในสระ เออ ปลาหยังหึ
โอ้โห ก็เรียกว่าย่านงู อีกมาเหียงปลานิลนะ
เนี่ยขี้กระเดียนนะปลานิลนะ บ่
เนี่ยเข้าก็ดี เนี่ยเข้าก็ดี
ขี้กระเดียน
ได้แต่ทีแรกทุกคน แต่มาฮอดวะ นอกนั้นมีแต่มันดึง
กินหญ้าซื่อๆ
เออ ดึงเบ็ดลงไปในน้ำผมเว้ย นึกว่าสิบ่ได้ เอาไม้ต้อยเอา ปลาสร้อยนะ ใช้ได้นะ
กินแล้วมันก็แซกด้วย
อะหยังก็ยาย โอ้ ก็ตัวใหญ่นะ คันมันกินนะ
โอ้ มันก็บืนหนีไปแล้วเนาะ
บืนปลาเข็ง
ปลาเข็งนะ ย่างเป็นคนเนี่ย <laughs> ดึบเด้า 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 ดึบเด้าไปนะ
ไปไวที่ไกล
อันน่ะ เอา สงสัยอยู่น้ำห้วยมันสิขึ้นติเนาะ น้ำฝนตกนี่ ฝนตกแฮงๆ นี่มันขึ้นกว่า
จะให้บ่ลึกมันก็ขึ้นไป
อันน่ะ
จะแม่สุนันท์ขึ้นไปฮอดบ้านของคน มีถนน
ปลามันเป็นปลาธรรมชาติเนาะ
ปลาดุกปลาดิบเนาะ มันเนี่ยขึ้นไป
จะบื้นไปของมันตามภาษามันแล้วเนาะ
ปลาดุกปลาค่อไปได้เบิดเนาะ
อันนั้น
บื้นไปได้
เอา มีอยู่ปีหนึ่งที่ไอ้อยู่ไอ้ห้องแซงนะ ปลาค่อบื้นเข้าไปในบ้านฝรั่งพุ้น <laughs> เห็นเป็น โอ้ โตส่ำแขนเหรอ บักใหญ่เด้อ บ้านฝรั่งอันหลังเดียวอยู่นะ อยู่ห้องแซงนะ
ไป
คักวะ โอ้ คันมันตายใหม่ๆ ก็เอาเฮ็ดกินโลดนะ คือตายโดนนะ ถ้าตากแดดอะ โอ้ โตบักใหญ่เว้ย
นั่งจุกนั่งเจ้าเที่ยวว่า สะตูก็มีว่ายากก็ไปติดเปียง ก็ยังว่ากูบ่อยาก กูมัน
อยากกินปลาธรรมชาติว่าติ เอ๊ะ ปลาธรรมชาติกับปลาเลี้ยงนี่มันคนละอย่างกันเลย รสชาติอะ
กูบ่อยากกิน กูอยากติดก็ว่า
อันอยู่น้ำก้อนี่หมู่ม้งหมู่หั่นลงมาติกกันเต็มนะ อยู่ไอ้น้ำก้อ เพราะว่าปลาธรรมชาติมันแซ่บ เพราะว่า
ปู
เอ้า โอ้ย ไปจ้อย สลัดเหยื่อ เอ้ย สลัดเหยื่อ บ่เบิดแล้วติ บ่เบิด มันสลัดเหยื่อให้เหยื่อมันหลุดนะ
มันสิดึงลง มันก็บ่ดึง
เอาดิ เอาจักเทื่อดิ ลองดูดิ นี่ปลาหยัง
มันบ่ดึงจ้องลงโมกลง ก็กินหญ้านั่น บ่ได้ไปเบิ่งใกล้เขาว่ามันกินดีก็
เอาปลาจกตัวใหญ่เอา
สาวนะตัวใหญ่ <laughs> ดึงขึ้นบ่ไหวแล้วลากเอา
สาวติ
สะยายอยู่หนองบก
โอ้
กินหญ้าแล้ววะ มันบ่กินเท่านั้น
มันเป็นปลาหยังแท้
ปลาตะเพียนน้อย มันตัวใหญ่มันหลัก ตัวใหญ่นี่สิโมบลง ไปดึงโลดน่ะ
ปากมันใหญ่เด้ตัวใหญ่ นี่ปูเหรอวะ บักหอย บักหอยหยังเอา
เพียบักหอย
โอ้
เพียหอยไทย หอยสาลี่สะเลิกก็กินก็ กินดิบเลย
กุ้งเด้
กุ้งก็กิน
เห็นบ่ กุ้งใหญ่ โตจะเท่านิ้วก้อยนี่กว่า
สมทานเนาะ ตัวใหญ่
เห็นบ่ กุ้งไทยอยู่เดี๋ยวสมทานนะ
เขาซ่อนกัน
นี่ปูละโล 2 โล
ไปขาย
<laughs> ยาย มื้อใดปลากินนี่คือบ่ได้ยินเสียงเนาะ ได้ยินบ่
เอ้ อีน้อยก็คักจัง มื้อใดก็ได้ยินแต่เสียงอีน้อยนั่นแหละ
งูสาที่เขากินกันเด้อเนี่ย
กินไก่
บ่ คนเนี่ยกินงู
โอ้ ผู้ใดสิกิน
เอาทางประเทศอื่นเขากินก่อน เฮ้ย เฮ้ย ยาย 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 ยาย
โอ้ย ได้แต่ไข่มัน
โอ้ย เบ็ดเก็บ
มันซาก
ได้บ่ล่ะ เฮ้ย
โอ้ย บ่ยังแล้ว
โอ้ยเนาะ
คันเฮาบ่เบิ่งมันชนะ คันเฮาเบิ่งแล้ว
เอา ยาย อันนี้ อันนี้ล้นอีกละ
โอ้ ลูกอีห่าเอ้ย ปลาใหญ่นี่นะ
โอ้ ดึงอะเนาะ
โอ้ กูก็ว่ามึงบ่รีบ
เสียกมัดไว้อะนะ มัดติดแขนไว้
มันก็เล่นไว้เพิงสินะ
เสียกมัดติดแขนไว้ ติดแขนติดต่อติดหั้นไว้
คันเฮาเบิ่งมันบ่ใช่หลี
เล่นทีเผลอปันมันรู้เลยนะ
ไปหน่วยบักไง โล เอ้ย 6 ขีด
ได้ปลายัง
ปลาตะเพียนนะ
ได้ปลาตะเพียน ครึ่งโล 6 ขีด โอ้
บ่ 6 ขีด
โอ้ 6 ขีด
โล 6 ขีด
6 ขีด
โอ้ โล 6 ขีดนี่มันก็ขึ้นบ่ไหวหรอก
มันปลายี่สกแล้ววะ
เฮ้ย อยู่ใด บ่ บ่ฮอดในลาวเครื่องนี่ละวะ
ฟู
บ่ หญ้าเขียว
เหยื่อน้องไม้เหรอดิ
ยามเฮาเสียบเบ็ดนึงเด้อ
เนี่ย ระวังอันนี้เนี่ย <laughs> ลากคันลงไปกลางน้ำมันซะว่า
ดึงดีๆ เป็นหยังอีหล่าเอ้ย เดี๋ยวมันหล่นซากหล่นดึงกันเลย
เอาหอมกินกันจังเนาะช่วงนี้
ไปเฮ็ดหยังลำบ่มีงานกันนะ บ่ได้เฮ็ดหอมก็แล้วแนว
ขาดรายได้เลยปะ
มีงานทำก็แล้ว เฮ็ดนาแล้วก็แล้ว